เขาได้ดูอย่างเขาได้
ครับ โอเคครับได้ครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ โอเค คว้านนิดนึง ตอนนี้เรามาดูกัน มันก็จะใส่ง่าย อันนี้ผมมองโทรศัพท์อยู่มันก็เลยไม่แม่นเท่าไหร่ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ โยกปึ๊บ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 ก็โอเค นี่ดูตัวอย่างได้เลยครับ นี่ วิธีงอลวดนะครับ ก็ย้อนใครดูไม่ทันก็ เลื่อนกลับไปดู อีกรอบก็ได้ จะได้ไม่งง แล้วเราก็มาใส่อย่างเงี้ย อันนี้มองผ่านหน้าจอโทรศัพท์เลยไม่แม่นเท่าไหร่สายตาไม่ค่อยดีด้วย <laughs> โอเคครับ คว้านอีกหนึ่งรูครับ กล้องมันโฟกัสให้นี่อยู่ ล็อกโฟกัสอยู่ อย่าให้ใหญ่มากนะครับ เอา ค่อยๆคว้านทีละหน่อยแล้วก็ ลองดูให้มัน ยิ่งฟิต ยิ่งฟิตยิ่งดี ฟิตนี้หมายถึงว่าอย่าให้มันแน่นจนโหโยกไม่ไปเลยนะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้เรางอลวดได้หนึ่งข้างละเราก็จะมางออีกด้านนึง3 มิล 4 มิล 2 มิลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เว้นไว้แล้วก็บีบให้แน่น แล้วกดลงให้ได้90 องศา แล้วก็ตะแคงปุ๊บแหย่เข้าไป แล้วกดลง ปุ๊บ90 องศาเหมือนกัน แค่นี้จบแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมา ติดตั้ง ตัวฮอน กับ aileron ถ้าจะให้ดีก็ หาไม้บรรทัด ขีดไว้จะแม่นกว่าครับ แต่ ถ้าผมทำเองผมไม่ใช้ละ มันช้า คร่าวๆนะครับ ส่วนใครจะเอาขนาดไหนก็มันไม่มีระยะที่แน่นอน ถนัด โยง จาก servo มาก่อนให้เป็นเส้นตรงก่อน ตรงนี้นะครับ ให้ดูจาก ปลาย servo ขนานกับตัวลำขึ้นมาตรงๆเราก็ขีดไว้ก่อน ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะวัดจาก ปลายปีกลงไปว่ามันกี่เซน เราจะใช้กี่เซน แล้วแต่เครื่องบินนะครับ ผมใช้2 เซนแล้วกัน2 เซนลงมา2 เซน ตอนนี้ก็เจาะตรง2 เซนนี่แหละครับ ตรงที่ขีดไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เอาด้านนี้แหย่ลงไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้